สำหรับทำความสะอาดของเล่นนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือใช้แอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่าเป็น food grade นะคะ ที่แบบปลอดภัยกับเด็กๆนะคะ เอามาเช็ดทำความสะอาดค่ะ แล้วก็เอาของเล่นไปผึ่งลม ของเล่นพลาสติกเนี่ยเราก็เอาผ้าชุบน้ำค่ะ แล้วก็เช็ดธรรมดาทั่วไปก็ได้ค่ะ แต่ที่จริงตอนนี้นะคะแอลกอฮอล์ก็สามารถใช้ได้ทั้งไม้ทั้งพลาสติกเหมือนกันนะคะสำหรับ food grade นะคะดูยังไงคะก็คือดูที่ข้างกล่องค่ะ ว่ามันเป็น food grade หรือเปล่า หรือว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากให้มั่นใจมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะ direct ไปที่คนขายเลยค่ะ แล้วก็สอบถามเขานะคะว่าแอลกอฮอล์นี้นะคะ ใช้สำหรับเด็กหรือเปล่า food grade หรือเปล่าเอาเข้าปากได้ไหมค่ะ เพราะว่ามินเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยชอบเอาของเล่นเข้าปากค่ะ ดังนั้นแอลกอฮอล์ที่จะมาใช้นะคะ ควรมีความปลอดภัยค่ะ อย่างของเล่นที่เป็นผ้าเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติมันตัวใหญ่มากซักลำบากนะคะ เราสามารถที่จะแบบว่าเหมือนตบๆให้ฝุ่นออก แล้วก็เอาไปผึ่งแดดธรรมดาค่ะ แต่ว่าของเล่นที่มันเป็นแบบว่าชิ้นเล็ก ๆ หรือมันเป็นผ้าที่มันสามารถซักได้อะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะไปซักมือก็ได้นะคะ แล้วก็เอาไปตากแดดได้ค่ะ โอ้ ถ้าสมมติตัวใหญ่อะค่ะ ก็คือสามารถที่จะผึ่งได้ทั้งวันเลย ขึ้นอยู่กับแดดด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าแดดมีความจ้ามากค่ะ อาจจะซักครึ่งวันก็พอค่ะ แต่ว่าถ้าแดดอะไม่ค่อยมีนะคะ ก็อาจจะทั้งวันได้เลยค่ะ จนแดดหมดค่ะ ตากแดดจนแห้งเลยค่ะ อย่าให้มีความชื้นนะคะ เพราะว่าถ้าไม่แห้งเนี่ยมันจะอาจจะมีความหมักหมม แล้วเวลาเด็กไปเล่นนะคะ มันอาจจะเกิดแบบ สิ่งที่เป็นอันตรายกับเด็กๆได้อะค่ะค่ะสำหรับของเล่นของ PlanToys นะคะ มีความปลอดภัยนะคะ เด็กๆจะเอาเข้าปากเนี่ยได้เลย เพราะว่าด้วยตัวไม้เองนะคะ สีหรือว่ากาวที่เราใช้นะคะ ไม่มีสารเคมีนะคะ แล้วก็มีการลบเหลี่ยมลบมุมนะคะ ปลอดภัยสำหรับเด็กๆแน่นอนค่ะ ของเล่นที่มีสีนะคะ สามารถเอาเข้าปากได้นะคะ เพราะว่าสีของที่เราทำในของเล่นนะคะ เป็น WaterBased นะคะ ไม่มีสารเคมีปลอดภัยสำหรับเด็กๆค่ะ การยืมของเล่นนะคะ ดีมากๆเลย หนึ่ง คือช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดค่ะสองก็คือฝึกระเบียบวินัยของเด็กๆ ให้รู้จักรักษาของเล่นค่ะสามก็คือลดขยะภายในบ้านค่ะ การมายืมของเล่นเรานะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะว่า หนึ่ง เราจะใช้แอลกอฮอล์นะคะ food grade เพื่อทำความสะอาดค่ะ แล้วก็สองนะคะ เราจะเข้าตู้อบ ยู วี เพื่อฆ่าเชื้อค่ะ